หอมขจรทุกประเทศเย็นเกตไปทั่วทิศาสารทานนั้นต่างผลโอลารหวานให้บำเน็จโดยตราแกมูเสนีรีผลประชาชนยาจกท่วนหน้าตัดโลกเอาความกรุณา เป็นปัญจักานาณทีไหลมาไม่รู้สุดสิ้นอาบกินเป็นสุขเกษมสีอย่าเบียดเบียนไพร่า้าประชาชีให้มีความเดือดร้อนเวทนาน้ำเย็นปูงปลาก็อาศัย ปักษาพึ่งไม้ใบหนาปากว้างย่อมมีมรุขาพากันมาอยู่สำนักจงแผ่เดชาวรายศให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักแก่มนุษย์เทวันคนทันยักษลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้ ทามกลางความยินดีต่อข่าวราชาพิเศษของพระรามไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่าเมฆดําแห่งความอาฆาตได้ก่อตัวขึ้นแล้วนางคอมกุจจีหญิงรับใช้ผู้มีใจคิดคดเห็นศบโอกาสชําระแคนจึงเข้าไปยุแยงพระชนนีกายเกสีคิดดูสิเพคะด้วยเพราะพระแม่กายเกสีของกระหม่อมเป็นผู้ที่เหนือหัวลุ่มหลงอย่างที่สุดย่อมเป็นธรรมดา ที่มเหสีอื่นจะมีใจหึงหวงฤิษยาหากเมื่อพระรามขึ้นครองราชพระนางเกาสุริยาแม่ของพระรามต้องคิดแก้แค้นพระองค์เป็นแน่ทางรอดเดียวคือต้องให้พระพรตผู้เป็นบุตรแท้ๆของพระแม่ขึ้นครองราชแทนเพคะเราเห็นจริงตามนั้น แล้วเราจะทำอย่างไรดีกันละ่ะกุจีพระแม่ทรงลืมเรื่องพรน,นั้นแล้วเหรอเพคะเมื่อครั้งท้าทศรถไปรบกับยักษ์ปทุทันบนสวรรค์นางกายเกสีได้ขอติดตามไปด้วย เมื่อนางกายเกษีเห็นพราวรถสึกหักเช่นนั้นนางจึงสอดแขนต้นไปต่างพราวรถช่วยให้รถวิ่งได้ต่อไปกายเกษีมเหสีรักของพี่เจ้าเก่งกล้าอาหารอย่างมากที่ช่วยพี่ในครั้งนี้เจ้าประสงค์รางวัลสิ่งใด ี่จะยกให้้้ทังสินขอพระองค์ปลอดภัยก็พอแล้วเพคะจนกระทั่งคืนนี้คืนก่อนวันราชาพิเศษพระรามเมื่อทาทศรถเสด็จมายังตำหนักนางกายเกสีแกล้งทำทีโศกเศร้าตามอุบายนางกุจจี <c oughs> สเสด็จพี่พระองค์ยังจำพรที่เคยให้แก่ข้าได้หรือไม่หรือใหญ่ลืมเสียแล้ว <c oughs> จำได้สิ ข้าย่อมรักษาสัจจะเสมอเจ้าประสงค์สิ่งใดหรือเทวีข้าประสงค์ให้เสด็จพี่ในประเทศพระรามไปอยู่ป่าเป็นเวลา14ปีและให้พระพรตลูกข้าครองเมืองอโยธยาแทนคำขอของนางไกเกสีเหมือนมีสายฟ้าฟาดลงบนองค์พระเจ้าทรศรถกษัตริย์ผู้ชราอ้อ,อนวอนมเหสีตนให้ขอสิ่งอื่นแต่ไม่เป็นผลนางยืนกรานขอพรเช่นเดิม พระเจ้าทุสรถทั้งเศร้าทั้งแค้นใจอยากฆ่านางไกเกสีแต่ผู้ยึดมั่นในคำสัตย์วาจาเช่นพระองค์จะทำอย่างไรได้ ขณะที่พิธีราชาพิเศษกำลังจะเริ่มขึ้นนางกายเกษีจึงมีประกาศรับสั่งประกาศพระราชโอคงการให้พระรามออกผนวดเดินป่าเป็นเวลา14ปีแล้วให้พระพรตขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาสืบต่อไปคำสั่งในประเทศเชกนี้วิสัยผู้มีเลือดขติยาไหนเลยจะทนได้ ทั้งด้วยฤทธิ์บารมีนารายอาวตารเช่นพระรามหากมีใจทรราชใครจะครองบัลลังก์ยอมไม่มีผู้ใดต้านทานกำลังพระองค์ได้เป็นแน่ทวา่าพระรามผู้สุขุมคำหนึ่งถึงคำสอนของท้าทศรถพระบิดาในการปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาพระองค์จึงเห็นถึงคุณในการรักษาสัตว์แห่งราชาของผู้เป็นบิดา พิจารณาดังนี้แล้วพระรามจึงรับพระบัญชาอย่างสงบไรท่าทีขัดขืนแต่ประการใดสีดาเมื่อพี่ไปแล้วน้องรักจะคอยปกป้องเจ้าส่วนเจ้าเองก็ต้องให้ความเคารพและพักดีแก่น้องพลดผู้ครองเมืองแม้นครบ14ปี พี่ก็จะกลับมาท่านพี่คุณธรรมของคู่ครองย่อมต้องอยู่ร่วมกันทั้งยามสุขและทุกข์เมื่อท่านจำต้องออกป่าภรรยาเช่นข้าไหนเลยจะเสวยลาบยศอยู่ในวังได้โปรดให้ข้าและน้องลักได้ตามปลนนิบัติข้างกายท่านเถิดท่านพี่เป็นเช่นนั้นข้าจะคอยปกป้องท่านพี่ทั้งสองจากพยันตรายทั้งปวงในป่าลึก ท่านพี่รามโปรดอนุญาตให้พี่สีดาและข้าได้ติดตามท่านทุกหนแห่งด้วยเถิด ท่านพี่รามข้าขออภัยในสิ่งที่กำลังจะกล่าวก่อนจะออกจากเมืองข้าอยากให้ท่านไตร่ตรองอีกสักครั้งที่จะหยิบอาวุธเพื่อช่วงชิงบาลังอันชอบธรรมคืนมาด้วยเพราะการในประเทศครั้งนี้เกิดจากสัจจะระหว่างพระบิดากับชนณนีกายเกสีหาใช่เรื่องของท่านพี่แต่อย่างใดที่จะต้องมาลำบากรับกรรมนี้หลักเป็นการง่ายที่พี่จะใช้กำลังเพื่อให้ได้ครอบครองซึ่งอำนาจ เพราะว่านั่นไม่ใช่วิธีทางแห่งกษัตริย์ผู้ดำรงธรรมแม้นพี่จะไม่ได้นั่งบัลลังก์ในครานี้แต่เลือดแห่งกษัตริย์ยังคงไหลเวียนทั่วกายและหัวใจพี่หลักจงจำไว้ชีวิตแห่งกษัตริย์มิได้ดำรงอยู่เพื่อครอบครองอำนาจและความสุขส่วนตนแต่มีชีวิตอยู่เพื่อรักษาธรรมแห่งโลกและสันติของปวงประชา แม้นจะลำบากและต้องเสียสละสักเพียงใดก็ต้องอดทนอดกลั้นอย่างที่สุดจึงจะเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งปวงราชอย่างแท้จริง เสียสละเพื่อรักษาสัจจะพระบิดาของพระรามในครั้งนี้ก่อให้เกิดแบบอย่างคุณธรรมที่น่าสรรเสริญไปทั่วทุกแว่นแคว้นทั้งสามโลกเทพเทวาคนทันผู้ทรงศีลและปวงประชาทั่วลาต่างอวยชัยถวายพระพรแด่กษัตริย์ผู้ดำรงธรรมทั้งสาม อีกไม่นานปฐมบทแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่แห่งองค์รามในการปราบเหล่ายักษ์อาธรรมกำลังจะเริ่มขึ้นเปลิ่นมนุษย์นี่ นุกสองแขนสู้กับเจ้า